สวัสดีมนุษย์โลกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม TLEKANMAN Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อด้วยปราณอีกหนึ่งสายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นก็คือปราณวารี เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการ spoil ตอนเรื่องหน้าในเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ ถ้าใครไม่อยากรู้ spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ ว่ากันว่าปราณวารีในเรื่องดาบพิฆาตอสูรมีผู้ใช้มากที่สุดในเรื่อง เพราะเป็นปราณที่สามารถเรียนรู้ได้ง่าย จึงเหมาะสมสำหรับผู้เริ่มต้นมากที่สุด สำหรับผู้ใช้ปราณวารีในเนื้อเรื่องจะมีปรากฏออกมาให้ได้เห็นทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ คืออุโรโคดากิ ซากอนจิ โทมิโอกะกิยู มุราตะ ซาบิโตะ มาโคโมะ อาโออิ คันซากิ คามาโดะ ทันจิโร่ สำหรับปราณวารี เดิมทีจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ กระบวนท่า แต่โทมิโอกะกิยู เสาหลักวารีคนปัจจุบัน สามารถคิดค้นขึ้นมาได้อีกหนึ่งกระบวนท่า รวมเป็น สิบเอ็ด กระบวนท่า คือ ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบผ่าวารี เป็นกระบวนท่าที่พุ่งเข้าไปฟันเป็นแนวนอนเพื่อตัดคอศัตรู ปราณวารีกระบวนท่าที่สอง กังหันน้ำ เป็นกระบวนท่าที่ฟันออกไปเป็นวงกลม คล้ายกังหันน้ำ ใช้ทั้งในการโจมตีและการป้องกัน ปราณวารีกระบวนท่าที่สาม กระแสน้ำร่ายรำ เป็นกระบวนท่าที่ผู้ใช้จะฟาดฟันทุกสิ่งที่ขวางหน้าด้วยการเคลื่อนที่ไปฟันแบบลื่นไหลดังสายน้ำ ปราณวารีกระบวนท่าที่สี่ คลื่นน้ำ เป็นการโจมตีแบบต่อเนื่อง ด้วยการฟันหลายครั้งอย่างลื่นไหล ปราณวารีกระบวนท่าที่ห้า หยาดน้ำฝนแห่งความเมตตา เป็นกระบวนท่าที่ผู้ใช้เปลี่ยนการจับดาบแล้วฟันเป้าหมายเพียงครั้งเดียว ซึ่งจะไม่สร้างความเจ็บปวดใดๆแก่ศัตรูเลย ปราณวารีกระบวนท่าที่หก กระแสน้ำวน เป็นการบิดร่างกายเพื่อหมุนฟันและสร้างกระแสลมโจมตีศัตรูที่อยู่รอบๆ และท่านี้สามารถนำไปใช้ในน้ำได้ ปราณวารีกระบวนท่าที่เจ็ด หยดน้ำค้างสะท้อนผืนน้ำ เป็นกระบวนท่าที่จะเป็นการแทงไปข้างหน้าใส่เป้าหมาย ด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ ปราณวารีกระบวนท่าที่แปด สายน้ำตก เป็นกระบวนท่าที่ฟันลงมาจากด้านบน และปล่อยกระแสน้ำตกลงมาฟันเป้าหมายในแนวตั้ง ปราณวารีกระบวนท่าที่เก้า ละอองกระแสน้ำ เป็นท่าที่ผู้ใช้ปรับการเคลื่อนที่ของการก้าวเท้าได้อย่างไร้ขีดจำกัด เหมาะกับการใช้ต่อสู้ในกรณีที่สถานที่ในการต่อสู้ไม่มั่นคง ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไร้จุดจบ เป็นท่าที่พุ่งเข้าหาเป้าหมายและทำการโจมตีแบบต่อเนื่อง เกิดเป็นรูปมังกรวารีออกมาโจมตีศัตรู ปราณวารีกระบวนท่าที่ สิบเอ็ด ผิวน้ำสงบนิ่ง เป็นกระบวนท่าที่โทมิโอกะกิยูคิดค้นขึ้นมา สามารถสลายการโจมตีของศัตรูได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปราณวารี ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้า ผมจะมาทำปราณอะไรต่อ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของผมได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ